เราจะต้องใช้นะครับเทคนิคการ Analyze นะครับที่เหมาะสมเพื่อให้เราเห็น fact ที่ถูกต้อง ถ้าทุกท่านสามารถที่จะพลิกอนาคตได้อย่างแม่นยำก็จะช่วยพัฒนาองค์กรนะครับให้เกิดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนได้ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรอัครนันท์ พงศธรวิวัฒน์นะครับจากสาขาการจัดการโลจิสติกส์คณะสถิติประยุกต์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ วันนี้นะครับจะมาพบกับหัวข้อ Data และ Sustainability หรือการประยุกต์ใช้ข้อมูลเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในปัจจุบันนะครับการพัฒนาความยั่งยืนในองค์กรธุรกิจเนี่ยนะครับหลายๆ องค์กรเนี่ยมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในส่วนของการสร้างรายได้หรือว่าการ generate revenues นะครับแต่หลังจากเกิดสภาวะนะครับของโควิด สิบเก้า ทำให้นะครับบริบทของการแข่งขันธุรกิจเนี่ยนะครับในหลากหลายมิติเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไป ในเมื่อเราไม่สามารถที่ generate นะครับตัวกำไรได้นะครับแต่เรายังสามารถสร้างการแข่งขันได้โดยการที่จะควบคุมต้นทุนนะครับโดยสมการที่เราจะนิยมพูดก็คือประสิทธิภาพในการดำเนินงานนะครับหรือว่า efficiency เนี่ยนะครับจะเท่ากับ output นะครับหารด้วย input ตรง input เนี่ยนะครับมีความสำคัญในเมื่อเราไม่สามารถที่จะ generate output ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มความแข่งขันได้ในการที่เราจะทำการ utilize นะครับตัว resource นะครับที่มันเป็น input ให้มันมากกว่าเดิมได้ ในการบริหารจัดการนะครับทรัพยากรนะครับหรือว่าเป็นปัจจัยนำเข้าเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องคนนะครับปัจจัยเรื่องทรัพยากร ถ้าเราบริหารจัดการไม่ดีมันก็คือความสูญเสีย หรือในทางอุตสาหกรรมนั้นก็คือ waste นะครับในปัจจุบันเนี่ยทางอุตสาหกรรมเนี่ยมุ่งมั่นที่เราอยากจะทำการนะครับไปถึงคำว่า net zero นะครับซึ่ง net zero เนี่ยก้าวความมีความสำคัญมาก ถ้าเราสามารถบริหารจัดการ waste จนหมดไปจากกระบวนการได้นะครับเราก็จะสามารถ generate output ได้มากขึ้น ในการที่เราจะพัฒนาปัจจัยนำเข้า หรือว่า utilize ปัจจัยนำเข้าให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั้น Data จึงก้าวเข้ามามีความสำคัญนะครับ Data นะครับในความหมายของ Data มันก็คือข้อเท็จจริง หรือว่า fact แต่ Data นะครับเราจะต้องใช้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือหรือเทคนิคการ Analyze นะครับที่เหมาะสมเพื่อให้เราเห็น fact ที่ถูกต้องด้วย การ Analyze เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยสี่ระดับนะทุกท่าน ระดับที่หนึ่งนะครับก็คือการ Analyze แบบภาคกว้างนะครับหรือ descriptive analytics นะครับอันดับที่ สอง คือการเสาะหาสาเหตุนะครับหรือว่า diagnostic analytics อันดับที่ สาม คือการทำนายอนาคตครับทุกท่านก็คือ predictive analytics และสุดท้ายนะครับการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีคุณค่า นั่นก็คือ prescriptive analytics สมมติว่าวันนี้นะครับตัวอาจารย์อูนะครับอยากจะทำธุรกิจหมูปิ้งนะฮะเป็นสเกลขนาดใหญ่เลยทุกท่านนะฮะเป็นหมูนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเราดำเนินธุรกิจมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเราพบว่าเอ๊ะเราขายได้เยอะนะเราขายหมูหมดทุกวันเลยนะครับแต่กำไรของเราไม่เคยถึงเป้าเลย เราเริ่มถึงการเอะใจแล้วนะครับ ซึ่งในการเอะใจตรงนี้นะครับ มันเกิดขึ้นจากการที่ท่านเก็บข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นยอดขายปริมาณที่ทุกท่านขายได้ถูกไหมครับ มาทำการ visualize นะครับ ผ่านซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power บี ไอ หรือเป็นการสร้างกราฟต่างๆ จากโปรแกรมที่มีขายในท้องตลาดทำให้ทุกท่านพบว่า เฮ้ย ต้นทุนของเรามันมากเกินความจำเป็น ทำให้ถึงแม้ว่าฉันขายของได้เยอะ แต่กำไรฉันก็ยังได้น้อย ดังนั้นเมื่อทุกท่านทราบว่า cost ของทุกท่านมันมากเกินความจำเป็น ทุกท่านก็จะก้าวนะครับสู่ระดับที่สองนั่นก็คือการวิเคราะห์หาสาเหตุ สมมติว่านะครับเราวิเคราะห์มาสุดแล้ว พบว่าเราสต็อกเกินความจำเป็น เราสั่งซื้อหมูมาปริมาณมาก เพื่อที่เราอยากจะได้ตัว Economic of Scale นะครับ เราสั่งซื้อปริมาณมาก เราจะได้ส่วนลดมาก แต่มันเกิดการ loss จากการที่ของเน่าเสีย ชั้นสต็อกของที่มากเกินไปนะครับ ปัญหาดังกล่าวมันส่งผลทำให้ต้นทุนของทุกท่านเพิ่มมากขึ้นนะฮะ เราจะทำการจัดเก็บสต็อกหรือว่า Inventory เนี้ยให้มันพอดี เพื่อไม่ให้เกิดการ loss นะครับ ปัญหาของ Inventory ครับทุกท่านมันมีอยู่ สอง เรื่องที่เราจะต้องทำการพิจารณาอยู่ในครั้งครั้งเดียวกัน นั่นก็คือถ้าเราสั่งของมากเกินไปขายไม่หมดทุกท่านก็เกิดการเหลือทิ้งนะฮะเฮ้ยเราสั่งมาน้อยเกินไป เราก็ไม่เพียงพอขายเกิดเป็น OppotunityLoss ปัญหาคือว่าแล้วเราจะทำการสั่ง Inventory ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ที่มันเหมาะสมเพื่อที่จะนะครับเพื่อให้ท่านเกิดการ loss น้อยที่สุด ดังนั้นนะครับการวิเคราะห์ในระดับที่ สาม ก็คือว่าการ predict เพื่อที่จะ predict อนาคตนะครับถ้าทุกท่านสามารถที่จะ predict อนาคตได้อย่างแม่นยำนะครับ ทุกท่านก็จะสามารถออกแบบนะครับนโยบายในการจัดซื้อนะครับวัตถุดิบเช่นหมูนะครับให้มันมีความเหมาะสมได้ โดยระดับสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าทุกท่านนะครับทราบได้ว่าเฮ้ยในวันพรุ่งนี้หรือในอาทิตย์หน้าเนี่ยปริมาณความต้องการของลูกค้าเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ที่ปริมาณกี่ยูนิต เราสามารถที่จะทำการนะฮะ allocate หมายความว่าฉันจะทำการปิ้งหมูวันนี้อย่างละเท่านี้นะ ฉันจะทำการสั่งซื้อวัตถุดิบอย่างละเท่านี้นะ เพื่อให้เกิดการใช้resource ของทุกท่านที่อยู่อย่างจำกัดถูกไหมครับ เกิดความคุ้มค่ามากที่สุด ทุกท่านจะเห็นได้ว่า Data เนี่ยนะครับมันก้าวเข้ามามีความสำคัญต่อการวิเคราะห์ในทุกๆระดับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกท่านใช้ Data อย่างคุ้มค่าใช้ Data ได้อย่างถูกต้อง และนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกท่านมี Data ที่ดีแล้วนะฮะทุกท่านเลือกใช้เทคนิคในการ Analyze ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของท่าน ผลที่ได้ก็จะช่วยพัฒนาองค์กรนะครับให้เกิดความสามารถในการแข่งขันอย่างยั่งยืนได้